Complement item Anvil ได้ item เต็มชิ้นหนึ่ง อ้าวไม่ใช่เหรอ วิเซอร์มาขนาดนี้ไอ้เบฮิมัสมาขนาดนี้ หรือให้เลเซอร์ทำ damage ไป เอาว่ะรอบนี้เปิดมาไม่เจอแทงกับไอรินว่ะ
เยอะเลยพี่ เราไม่ต้องมา ปราชัยให้กันอีก
ทุกรอบต้องแม่งต้องเปิดมาเจอไม่แทงก็ไอรินไม่แทงก็ไอริน
นะ
เล่นเลเซอร์คอมด้วยเลเซอร์คอมแบก คนใส่หน้า นี่แน่จะ Final Extinction ใส่ใคร กูมีเลเซอร์ยิงตาม
โอ้ยเอลินเล่นอะไรเอลินเล่น story เหมือนผมเลย
เอาพวกตีกัน
แล้วก็แย่กันเยอะ
พุ่งต่อยกันอีกแล้วนะสองคนอะ ในเรื่อง1,500 1,700
อิวมาไว้ จะอยากจะจากกันฉันให้
1,900
พ้นทาง
เอ๊ะมันไม่ได้เกาะเหรอวะ ได้เกาะ20นั่นหมายกูอ๋อกูดูกูเชนออกแต่อ๋อมันไม่ติดนี่
สวัสดีครับพี่บุ๊ค
สวัสดีน้อง น้องเก่งเปล่าพี่ไม่เก่ง
ผมไม่เก่งพี่ ผมมีเท่านี้เลยพี่มีแค่การเล่น
น้องอย่าทำพี่
พี่บุ๊คอย่า
น้องอย่าทำพี่พี่กลัวแล้วน้องน้องอย่าทำพี่ พี่บอกอย่าทำพี่ไง แทงมาดูความเจ็บ
พี่พูดระหว่างที่แบบเชน แหม พี่พูดระหว่างที่เชนที่ แข่งโปรขนาดนี้
พี่ขอเชนได้เปล่าพี่ขอเชนได้เปล่า
เอาไปเถอะพี่ไอรีนามันไม่ให้พี่หรอกคอยดู
ไม่แล้วยังไงพี่กอดก่อนมัน
เอาเข้ากันพี่เฮ้ยแต่เชนหันไปหาไอรีนาพี่ดูดูไอรีนาจะวิ่งหาเชนแล้ว
มันไม่เอาหรอกมันเอาผ้าคลุม
แล้วทำไมวิ่งกี่จุดวิ่งกี่จุดอะ
มันไม่รู้จะเอาอะไรไงมันก็วิ่งหยุดวิ่งหยุดวิ่งหยุดนั่นแหละ ตามสไตล์ลินอะอดใจไม่ไหว ทุกทีที่เจอ ไม่เล่น
โอ้ยมีเวทอยู่สามอยู่สองคน
เฮ้ยเคสลินอยู่หน้าเลยสแปงอ้าวไม่แปลงร่าง ช้าไป เล่นกันเล่นสายแทงด้วยเล่นสาย damage เบื่อแล้วดูมันดูมันแทงมันมาเยอะเย้ยพี่
ใช่ไหมพี่มันชอบเยอะๆคนนะคนเราโอ้แย่จริงเลย เออ
เอ็งไม่รอดแน่ นั่นแหละว่าเลเวลกับ มอร์ทัล
เว้ย มันเอาถุงมือกันหนาวมาพี่
หึ ไหนวะ
ผมเอาหน้ากาก แล้วผมเอาหน้ากากหนาวมา
ใครวะ
เอลีนาพี่
อ๋อ ไม่มึงเอาหน้ากากหนาวมาไม่ใช่เหรอ
ไม่ผมเอาหน้ากากหนาวมาแต่เอลีน่ามันเอาถุงมือกันหนาวมาไงพี่
ไหนวะถุงมือกันหนาวมันนั่นน่ะนะ
ใช่พี่
ทำไมอะทำไมถึง
มันจะไม่ติด มันจะไม่ติดสถานสั่นสถานไงพี่
อ๋อ นี่เลย <laughs> เจอการเล่นสายสายแทงการโจมตีจะสร้างความเสียหายกายภาพเพิ่มเติม 50% จากพลังโจมตีและจะฮิลตามความเสียหายที่ทำได้ ครั้งหนึ่งในการต่อสู้พลังโจมตีเหลือ6พลังชีวิตเหลือ
อืม
60%จะได้รับพลังชีวิตอีก 25%และก็ได้ damage อีก 35%
ใช่ ใช่
ให้เป็นแทงหลัง damage เป็น damage เสริมให้
ใช่
เชนให้กาเลนยืน อืม อืมอืมกาเลนใครเก่งกว่ากาเลนใครเก่งกว่าก็ดูกันได้นี่แน่นี่แน่ อืม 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 ตีดังชิบชับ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  การเดินสายเกาะหนาหนาปักเลย <laughs> ตีนเป็ดออกคนแรก แทงว่าพี่เอาตีนเป็ดมาพี่จะลืมออกอีกไหม
ผมว่าพี่ลืมอุ้ยอุ้ยอุ้ยเอลิน่ามันเลือด115พี่
จะผิด มันเลือก 15ไปก็ทัน
มันเพิ่มเลือด30หน่วย ใช่
มันไม่ทำให้มันเก่งขึ้นหรอกนะ
ใครเล่นเวทอีกแล้วโอ้ยมีคนเล่นเวทอีกแล้วผมต้องเอาเวทเนี่ย เฮ้ยคนเล่นเวทเพิ่มขึ้นมาอีกตั้งสองคนนะ
ใช่พี่ก็เล่นเวทเพิ่มขึ้นมาพี่ก็เล่นเวทแทง
พี่ด้วยเหรอ
ใช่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 มันดูดิ
เป็นสามแล้วสิ
ไม่เชื่อไม่เชื่อดูไม่เชื่อดูไม่เชื่อมาดูพี่เล่นเวทมากเลย
ตอนนี้ก็เป็น ยอดเลยพี่ว้าวว้าวว้าว บอกแม่บอกแม่ ยืดได้
เอ้ยอ๋อมันได้รีคอมมาก็ว่าทำไมตัว5 บาทเยอะจังวะ
<laughs> อ่ะมันซื้อตัว4 บาทมาแล้วรีคอมเลยพี่
ใช่
มันดวงดีได้4 บาทเยอะจังเลย
มันได้นี่ไงเอ็กพอร์ต
โอ้ยผม มันเล่นเล่นอะไรอ่ะ
ได้อะไรไม่ได้แต่มันสู้พี่ไม่ได้
5 บาทมีกี่ตัวเพื่อน
5 บาทมีสองตัวมั้งเห็นแบบ
อ๋อมันเอาข้าวเมาไปไว้ข้างหลังเพื่ออะไรนะ
เพื่อให้มันรีออกมาเป็นตัว4 บาทไง5 บาทมีสองตัว5 บาทมีตัวเดียว
5 บาทมีตัวเดียวแต่ว่าอูไซรัสสองดาว ก็หวั่นอยู่แล้วพี่
ไม่หวานพี่ไม่เคยหวานอยู่แล้วไอ้น้อง
ผมหวั่นแล้ว
เมื่อกี้เห็นเวลายอลิกพี่ตบไม่อยู่เลยป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กตีก็เบาเบา
โอ้ยผมเจอมัน ก่อนเจอพี่เลย โอ้แล้วมันใส่ข้าวเมาแล้วทำไมตอนเจอพี่มันไม่เอาข้าวเมาลงวะ
มันแค่อยากลองเลยอันนี้ไงมันก็ลองไปเรื่อยเพราะว่ามันต้องลองวาง
เออ เอา
มันคิดว่ามันใส่แบบว่าเยอะๆมันเก่งกว่าไง แต่ขอเทรดมันไม่ครบ เทรดไออินวงไม่ครบมันไม่คุ้ม กระเลนพี่สายตีกระเลนพี่ไม่ใช่สายทุบอะตีอย่างเดียวยืนตีป๊อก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  เอาว่ะพี่ไม่ลืม พี่ต้องใช้อันนี้ ยิ่งตีเยอะมันยิ่งเก่ง แต่ว่าเราต้องเอาเกาะออกแล้วไปให้ตัวแทงใส่แทน แล้วก็ใส่เออก็ต้องมีเกาะถ้าจะเน้นใส่ตีเมกาพอต
เปรียบดังเสมือนดวงใจ การติดตรึงแนบชิดทางใจ ดังนั้นเธอจะไม่ รักเธอ ใจเดียว ใจ ที่คงที่ใจไม่อยากจะไปไหน เราจะ
ใช้สามได้สองเลย
นั้นมีดวงใจ
ไม่รู้มันเกาะเท่าไหร่วะตอนรวมล่างอันนี้125ไม่แฟนทอมก็โอเคเกมเนี้ย125 400 145เออยังเก่งขึ้นเยอะเลยแปะแปะ แปะแปะ เพลิน
ที่ต้องใจมันยังอยากจะมีไปไหน เพราะ
เออ
นั้นมีดวงใจ
เอาใครลงดีวะ X ดูดิมันไม่ได้เพราะว่าไม่ใช่ Umble ถ้าเป็นเมกาพาม แบก ว่าไงท้ายนี่ไงเสียบแตกหมดละนี่แน่นี่แน่นี่แน่แทงทำอะไรกันเลยพี่ไม่ได้เลย
ใช่พี่เชื่อไปเลย นาที่ข้างใจหวังว่าเธอจะไม่ไปไหน ก็เพียงจากหัวใจที่ยัง
กล้องค้างเหรอวะ
รักกันใจ
ไม่น่าใช่
เธอได้ยอม
โอเคใช่กล้องค้าง
ที่ตั้งใจ
เจอกับคุบุโกะบุยเซอร์เมกาพามทันทีพี่เก่งกว่า <coughs> โอ้โหความรุนแรงนี้ทำไมมันช่างยั่วยวนเหลือเกินไปของกลางแล้วเหรอสไนเปอร์ฟอร์ส3อันขอบคุณมากเกมให้อูเดียใส่ก็ได้นะ เดี๋ยวเราค่อยให้อูเดียใส่เอ้ยเราได้รีฟอร์อันหนึ่งนี่หว่าเรารีฟอร์ทิ้งอันหนึ่งได้ใครแบกไม่รู้แต่การเล่นแบกเอง นี่นี่นี่แน่
โอ้ยเอางูถอนยัดหลวงพ่อพี่ช่วยผมด้วย
นี่แน่ อุ้ยการเล่นเลิกไม่ลดเลยน้อง อุ้ยของดีคอลเลกเตอร์ นี่เนี่ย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 เอาตังมา นี่การปล้นไอดินเอาตังมาเอาตังมา
เอื้อ จอ
ไม่ได้สักบาทเลย
เขียน
เอ้ยทำไมกูไม่ออกอีกแล้ว
ทำไมพี่โอ้ยอิลิเลีย หมด
ไอ้ว่ากู
หมด
อยู่เอ้ยทำไม ขยออะไรวะ ดูเพลินเลย
ผมเนี่ยอ๋อ
เนี่ยบอกแล้วเดี๋ยวพี่ต้องลืม
ผมได้ออกก่อน
เดี๋ยว
ผมไม่ลืมเลยแต่ผมไม่ได้ออกก่อน
แทงก็ไม่ทักพี่เลยนะพี่ไม่ออกก่อนเหรอ
พี่เราจะทัก ศัตรูทำไม
พี่น่าขาย แทงมองว่าพี่เป็นศัตรูอะแทงได้ได้แทงได
หน่อยแล้วพี่ยังไงผมก็ไม่มีอะไรจะเสียแล้ว
้ แทงอยากเจ็บกว่าเดิมเปล่า
โอ้พี่โอ้ ผมเจ็บตัวแล้วพี่โอ้ ยังไงผมก็จะแพ้แล้วไม่มีอะไรจะเสีย
เอ้ยเคนเนตมัน3ดาวกลัวปะล่ะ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  กลัวปะล่ะนี่แน่
โรย
โทษทีพี่ไม่กลัวใครแล้วนี่แน่
ครับ
นี่แน่
นะ
กระเลนวิสัยตีนี่แน่ ขอบคุณตังวันหนึ่งครับผม64 65 4นี่ได้อีกได้1 บาท
ชื่อว่า ทำให้ฉันได้
เฟริออส อัพ ลงเว่ยให้เว่ยวาดเชยอลิกลมล่างโอ้กูว่าตั้งนานทำไมกูไม่ได้เวฟเฟนวะโอ้ไอ้เหี้ยเอ้ย ออน2 ดาว แต่ก็หรอกมันไม่อะไรกับเราขนาดนั้น
อ๋อ
นี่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  นี่แน่นี่แน่
สี่หนึ่ง
นี่แน่
สอง
ปูเชนสอง
เดียว
ตีอันนี้ทิ้งแทงมึงท่องคาถาอะไรนั่นน่ะ
พี่ไม่เคยฟังแบบนี้นี่
ฮะพี่ไม่เคยฟัง
ขา
โอ้โหทีเดียวหลังกูแตกหมดเลย
จะกล่าวหมดไป ถึงความช้ำในดวงดาว
อืม
คอยอยาก
กันเล่นอย่าเพิ่งแตก
จะ
อืม
ว่า
อืมอืม
ใช้มนตราเป็นสะกด
อืม นี่แน่ นี่
เพียงอยากเหมือนเพราะว่า
นี่ ยังยังอยู่ที่หนึ่งอยู่ การการเล่นกูยังไม่แตก
อยากได้ ไว้ โอ้ยอยากได้อยากจะเชยชม
แทง
อยากไว้
พี่เจอคอมโบโคตรเร็วแล้ว
คอมโบอะไรพี่
มัน ไอเลเซอร์คอมอ่ะมันมีผลกับการใช้นี่ด้วยนะ กับการใช้โดรนด้วยนะ แทงรู้พี่เพิ่งรู้เนี่ย
ฮะ เลเซอร์คอปมีผลกับการใช้โดรนเลเซอร์คอปไม่ใช่ว่าเป็น
ไอ้กับการดูดเลือดกับการดูดเลือดอะ
อ๋อต่อไปผมเจอพี่อะตายแล้ว
แล้วก่อนน้อง
พี่ดูดิเอลิน่าอุตส่าห์เพิ่มเรื่องมาตั้ง30หน่วยไม่เชื่ออะไรเลยเหี้ยจริงๆเลย
<laughs> พี่ไม่เห็นต้องทำเลยพี่ก็เลือดร้อยอยู่เนี่ยพี่ยังไม่ลดเลยเนี่ย
ภูคานะก็คือคอลานี อาปานังโอ
นี่เนี่ย
ปีปีคงคานะ คอลานี อา
พี่วายลินตายก่อนเหรอแทง บ๊ายบายน้อง
โอ้ยอาเซีย โอ้ยผู้เล่นอาเซียโดนอาเซียเล่นแล้ว
ไอรินทำอะไรพี่ไม่ได้แทงเป็นอะไรใจเย็น
ทิ้ง บนได้ความรัก ไอลีนะไอ มิกกี้เบย์ไอพวกนี้น้ำจา
ๆอย่าถามว่าทำไมพี่ไม่ออก
เออนั่นน่ะสิพี่
พี่ไม่รู้พี่จะเอาอะไร
คนแรก อ๋อ
พี่ไม่รู้พี่จะเอาอะไร
พี่ก็ตัดไอลีนะแล้วผมตัดใครก็ได้ ผมไม่ชนะแล้วผมพี่ตัดไปเถอะ
หาเชฟละ เว้ย
โอ้นี่ผมจะโดนพี่คงฆ่าตายจริงเลย
ร่างปลอมด้วยโดนร่างปลอมพี่ฆ่าด้วย
คือ ไม่พี่หมายถึงไม่ผมเจอไอ้นี่เสร็จถ้าผมชนะมันได้ผมไม่เจอพี่คงฆ่าตายอยู่ดีเลย
เหรอ
เหลือแค่ไม่เจอพี่คงแล้วตอน
ชนะหรือเปล่าแค่นั้นแหละ
โอ้ยพี่โอ้ยเออว่ะโดนล้วงหลัง
ชนะ
แพ้พี่โดนล้วงหลัง
ชนะ ชนะก็บ้าแล้ว
ไม่โดนเอสเรียลเอสเรียลอะคาเดมี่
เอ้ยเอลิมนยังรอดอยู่ว่ะนึกว่ามันตายไปแล้วเนี่ย
พี่คงจะด่าเลย เออ เลือด30มีผลแล้วไงพี่เนี่ยพี่ถ้ามันไม่เรียกเลือด30มามันก็คงตาย
โอ้
พี่ พี่ได้ดูไอรินนะ มันเอากันนิมสตาฟใส่กับลิเวน
มันก็ใส่ได้ไงก็ถูกแล้วมันใส่ได้มันใช้ดิโกฟมันได้ติปโกฟมา
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ อ๋อที่โกฟลืมดูลืม
แต่เอาอันนี้สตัมก็ใส่ได้ไงอาร์แอนก็ใส่ได้นะ
ผมรีบคนที่ว่าน้อง
เอาจริงๆอาร์ก็ใส่ได้นะ
แต่ผมก็ไม่เห็นมันคุ้มเลยเลยพี่
มันไม่คุ้มไงแต่มันก็ใส่ได้ถ้าไม่รู้จะใส่อะไรอ่ะ
ใช่ ทำไมกลายเป็นเพลงญี่ปุ่นวะเนี่ยทำเพลงไทยอยู่ด้วยใช่ไหมเมื่อกี้ YouTube เอ้ย ยูชิเตนะ เรียบร้อยพี่มันน่าจะลาจากโลกนี้แล้ว
เฮ้อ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 ฮ่าฮึฮ่า พี่อยากรู้มากเลยใครจะลดเลือดพี่ได้ก่อนตอนเนี้ย
เออ ตาย
ไอ้พบกันเลยพวกมึงอะ
ผมไปก่อน
โอเคเทปกู3ดาวแล้วอาเฟไม่ต้องแล้วมั้งเดี๋ยวสอง เฮ้ย นี่แหละสาเหตุไม่อยากเล่นเล่นโหมดพิเศษเล่นแล้วก็ชนะเล่นแรงไม่ชนะ
เพราะว่าหมวดพิเศษมันทุกคนอยากลองไงพี่ ทุกคนอยากลองอะไรก็ไม่รู้แล้วก็แพ้
พี่ก็ลองอะไรก็ไม่รู้พี่ก็ชนะเนี่ยพี่ไม่เข้าใจ
ทำไมผมลองแล้วไม่เห็นจะได้วะ ลองลองลอง
ถ้า กูอยากโยโร่อะแทง
ทำไมพี่ไม่โยโร่แต่เจอผม
เพราะพี่เพิ่งได้ Udyr 2ดาว สามตัวที่สี่อยู่ในพูล เฮ้ยมีคนลดเลือดพี่ป่ะ
การเรียนพี่ได้สีนี้น่าจะไม่รอด
ลดเลือดก็บ้าแล้วไอ้น้อง พี่ได้ Udyr มา5ตัว เอ้ยใช่ Udyr เออใช่ Udyr ถูกแล้วชื่อ Udyr ถูกแล้ว ลองลองหล่นชื่อแล้วเนี่ย พี่ต้องการอีกแค่สามตัว
ก็
โอ้โหไม่ได้ละไอ้เหี้ยนี่เต็มตาเลยซะ บังอาจ มึงบังอาจมากลองลองหล่นชื่อแล้วเนี่ยพี่ต้องการอีกแค่สามตัว
ก็
โอ้โหไม่ได้ละไอ้เหี้ยนี่เต็มตาเลยซะบังอาจ มึงบังอาจมากโอ้โหไม่ได้ละไอ้เหี้ยนี่เต็มตาเลยซะ บังอาจ มึงบังอาจมาก ไป จีจีน้อง ขวาง อ่ามันน่าจะแพ้ป่ะ เออตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวยอมยอมไม่เลือดร้อยเว้ยยอมไม่เลือดร้อย โอ้โหลืมมองไอ้บ้าเอ้ยไม่ให้หรอกนะไม่ให้หรอกนะ ไม่ให้หรอกนะตัวเนี้ยไม่ให้หรอกนะ
เหลือกันอยู่สองคนแล้วพี่
เอ้ยขาดตัวหนึ่งดีกว่ามันไม่มีในพูลแล้วอะไรกูรอ5 turn ได้กูเจ็บได้เยอะอยู่ใช่ปะกูเจ็บได้ขนาดนั้นเลยเหรอ 7K 20อย่าพึ่งไปกันนะเราอะอย่าพึ่งไปกันนะ
หายหมดแล้วพี่ ใจ
ในที่สุดความฝันกูก็เป็นจริงอ้าว เชี่ยลืม
ไปขี่หุ่นซะแล้วพี่
ฮ่าตุบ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  กูลืม
หรือว่ามันขี่หุ่นไป
ใช่ กูต้องเอาหุ่นออกก่อนอันนึง ไม่ก็ผ่านแบบนี้
ที่มันออกที่เราเอามันไปขี่คนอื่น
ไม่ต้องใส่เลยเลยถ้า Udyr ไม่เห็นมีอะไรเลยวะ
ก็ไม่มีอะพี่
อ๋อไม่ใช่มันจะทุ่มมันต้องทุ่มก่อนทีนึงนั่งได้ทุ่มมันจะทุ่มไม่หยุด
แล้วก็ปล่อยให้ตัวเองโดนตีอะไรผมว่า Udyr มันเป็นตัว broken นะพี่ broken ที่หมายถึงที่ไม่ได้หมายถึงว่าโกงหมายถึงว่ามันกาก
อ๋อเมื่อกี้กูใส่ของอยู่กูใส่ของที่ไม่ใช่แอนตี้
<laughs>
ไอ้เหี้ยโคตรโยโร่เลย
ฉันมั่นใจ แต่ไม่ฉันมีจริงก็พอ
ตั้งใจเล่นแล้วตั้งใจเล่นแล้วตั้งใจเล่นแล้ว
เธอ
เนี่ยทุ่มทุ่มทุ่มขอทุ่มหน่อยทุ่มหน่อยแล้วก็นี่แน่
อ๋อ อ๋อที่ครั้งแรกที่ขี่หุ่น
เออ
แล้วพี่ออกมาเลือดมันเหลือครึ่งนึงพอดีมันก็เลยเปลี่ยน skill
ไม่ใช่พี่ใส่นี่อยู่ไอคอมไอคูแพดอะคูแพดแวมไพร์อะ มันจะไม่ใช้ skill ไงก็ตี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 เฉย
อ๋อ มีดูดเลือดเหมือนแค่เหมือนนะพี่แต่ก็ยังไม่ดูดี
ๆมันไปละ
ผมว่าเสียเวลาไปทำเซต5 ดาวดีกว่า
พี่ชอบไอ้นี่มากกว่าอาเซียสามอ่ะมึงทำเซตห้าดาวด้วยเหรอแล้วก็วันนี้ปิดคลิปได้อย่างสวยงามครับผม Udyr สามดาวตอนจบ